ฟังทุกเสียงทุกสายค่ะ
ได้ค่ะนะคะ แล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆ ทำขนมขอให้ขายดีนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ ไปที่อีกสายหนึ่งนะคะ ศูนย์สอง สองสี่แปด หนึ่งสามหกหก นะคะ คุณนุสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
จากคลองด่านสมุทรปราการเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อค่ะ ทำอะไรอยู่ที่สมุทรปราการคะ
เอ่อเป็นช่างโรงงานนะครับ
อ๋อ
ครับ
แถวนั้นโรงงานเยอะค่ะ
ครับ
อยู่คลองด่านที่โน่นเข้าเวรไหมคะ
เข้าเวรครับ
โอเคนะฟังที่สถานฟังขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ประมาณสิบหกปีแล้วครับ
โอ้เหรอเป็น เอฟ ซี สิบหกปี เคยได้มาร่วมกิจกรรมคลื่นไหมคะ
ไม่เคย แรกแรกเลย
ค่ะ สิบหกปีแล้วแบบว่าทำไมแบบไม่มาร่วมกิจกรรมไม่อะไรกับเขาเลย
บางที กะมันไม่ได้ครับ
อ๋อ เข้าเวร
มัน ผมทำงานที่นี่ได้สามวันก็เป็นวันวันที่คลื่นเปิดอะครับ ใช่ครับขึ้นจากช่วงคลื่นจะเกิดอาทิตย์ตกไฟ
รถสิบ รถสิบล้อหมุน ชนเสาไฟฟ้าโค่น
ไฟอะครับ
อ๋อถ้าตกไฟ
ชนเสาไฟฟ้าโค่นมาฟาดรถเรา
ถ้าไฟมันถ้าตกมันขาดเลยนะไม่ได้เลยผมจะต้องนั่งเฝ้าอยู่เลย
ไม่กล้าลงจากรถเลย
อืมแล้ววันนี้เห็นว่ามีของขวัญนี่มอบให้กับใครคะ
ไม่เป็นอะไรแต่ไม่กล้าลงจากรถกลัวไฟฟ้าช็อต
ให้ให้ทุกคนเลยครับเพื่อนๆที่อยู่ร่วมกันกันครับ
อ๋อค่ะ
ตรงสี่แยกคลองตันเนี่ย
มีแรงบันดาลใจอะไรเป็นพิเศษไหมคะเพราะเพลงนี้ไม่ได้ฟังนานมาก
หืม
ไม่มีอะครับมัน
เนี่ยระเบิดอีกแล้ว
ชอบ เป็นความชอบส่วนตัวกับเพลงนี้นะคะ
ใช่ครับ
อ๋อค่ะได้ค่ะเดี๋ยวจัดให้นะคะ แล้ววันนี้มีหนึ่งคำดีแจ้งนะคะไปทำบุญทำทานที่ไหนมาเปล่าช่วงเข้าพรรษานี้
เออเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
มันมีรถ มอไซค์เขามาที่หน้า อ่าหน้าโรงงานเนี่ยเราไม่รู้เขาเป็นอะไรอยู่ๆเขาก็ล้มแล้วก็เลยช่วย ทีแรกก็คิดว่าเขาเมา
อืม
อันนี้เขาบอกว่าเขาวูบก็เลย ช่วยเขาพยุงแล้วก็โทรตามญาติเฝ้ารถให้เขาเฝ้าทรัพย์สินให้เขาเพราะว่า เขาไม่ได้เอาไปโรงพยาบาลเลยตอนที่มูลนิธิเขาตัวเขาไป
ฮัลโหลเอ้ยผมลงสะพานคลองตันมา
โอ้สาธุสาธุดีมากเลยค่ะ
รถพ่วง
อยู่ๆก็วูบบางทีแบบอากาศมันร้อนด้วยช่วงนี้เนาะ
รถรถพ่วงหมุนชนเสาไฟฟ้าโค่น
นะคะ
ไม่แน่ใจว่าเขา
ไฟฟ้าช็อตผมไม่กล้าลงจากรถเลยเนี่ย
เป็นอะไรแต่เขาบอกว่าไม่ได้เมา
แล้วรถโดนรถเราด้วยไฟฟ้าเนี่ยพาด
อืมใช่ใช่เพราะว่า
สายพาดรถเราอยู่
ก็ก็มีนะแบบว่าวูบล้มลงไปก็มีเคยเคยเห็น
ก็ไม่กล้าลงจากรถไงไฟช็อตตุ้มตุ้มตุ้มเลยระเบิดตุ้มตุ้มตุ้มเลย
แต่ไม่รู้ตัว รู้สึกแพนด้าฟู้ดมาส่งของเยอะไปหน่อย <laughs> กำลังจะออกรถล้มไปเฉยเลยแต่ก็
ใช่ รถสิบล้อรถพ่วง
ยังไม่ได้เป็นไรรถก็ประคองรถขึ้นมาได้
มันไปกระแทก
จอดแล้วก็
ไม่ได้ยิน
แรงเท่าไหร่ครับ น่าจะ